สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ
ปะทะคารมเดือดถูกหลอกไปลองปาลูกบอลสุดท้ายถูกชาร์จราคาสามร้อยบาทผู้ใช้บัญชีชื่อว่าศิลาดาสิทธิชัยที่ได้โพสต์คลิปลงในกลุ่มคนเกาะโพเกาะจันทร์ปรกฟ้าพร้อมระบุข้อความไว้ประมาณว่าไม่บอกลูกค้าให้ชัดเจนคือมันลูกละสี่สิบบาทสามลูกหนึ่งร้อยเราก็ให้แบงค์ห้าร้อยไปกะจะเล่นแค่รอบเดียวพอมันบอกให้ลองปาเราก็ปา พอปาไป มันก็บอกให้เราปาใหม่เราก็คิดว่ามันให้ลองเล่นก่อนไม่ได้บอกรายละเอียดเราเลยบอกแค่ว่าลองใหม่หลายครั้งมากจนเอะใจตอนทอนเงินมาสองร้อยเรางงมากมันบอกแค่เอาใหม่นะพี่ให้ลองใหม่แล้วก็ยัดเยียดให้เรา มันหน้าด้านไม่ยอมคืนเงินด้วยสิงานเกษตรเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าตรวจสอบด้วยเพราะมีของเล่นอีกหลายชนิดภายในงานวันจะมีคนตกเป็นเหยื่อรายต่อไป แหมอันนี้อันตรายครับ ไรเดอร์นั่งเครื่องบินข้ามประเทศเพื่อไปซื้อข้าวมันไก่สิงคโปร์ให้ลูกค้า ผู้ใช้ TikTok ได้ออกมาแชร์เรื่องราวที่พบเจอกับไรเดอร์ที่เดินขึ้นเครื่องบินพร้อมกระเป๋าอาหารคู่ใจบนสนามบินแห่งหนึ่งในประเทศไทยที่กำลังเดินทางไปสนามบินชางงีที่ประเทศสิงคโปร์โดยเธอนะครับได้ระบุว่าเอะใจตั้งแต่ตอนเดินเข้ามาว่าใครสั่งอะไรมาส่งที่สนามบิน แต่ไม่คาดคิดว่าไรเดอร์จะถูกจ้างให้ไปซื้อข้าวมันไก่ที่สิงคโปร์พี่ต้องไปซื้อไกลขนาดนั้นเลยเหรอตลกมากใครอยากกินข้าวมันไก่จะต้องไปไกลขนาดนั้นเลยหรือพี่แกก็โหดเกินครั้งหน้าจะสั่งชานมไข่มุกที่ไต้หวันให้บินไปซื้อให้ที่ไต้หวันบ้างงานนี้นะครับใครคิดว่าจะเป็นคอนเทนต์หรือไม่บอกเลยครับว่าไม่ใช่เลยเพราะไรเดอร์ตอบกลับมานะครับว่าลูกค้าจ้างให้ไปซื้อที่นั่นจริงๆ โอ้โห แห่ชื่นชมพนักงานเก็บขยะเจอเงินเป็นแสนก่อนส่งคืนเจ้าของ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ได้ออกมาเผยภาพของทีมพนักงานเก็บขยะขณะพบเงินสดเป็นปึกๆซึ่งมีการเรียงไว้เป็นอย่างดีอีกทั้งยังมีกระเป๋าเงินและโทรศัพท์โดยเขานะครับได้ระบุว่า วันนี้ทำงานเจอเงิน พวกผมก็เลยต้องหาเจ้าของ และได้เจอเจ้าของได้นำเงินคืนเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยนอกจากนี้นะครับได้มีผู้เผยรายละเอียดเหตุการณ์เพิ่มเติมด้วยนะครับว่า ทำดีต้องชื่นชมพนักงานเก็บขยะของเทศบาลตำบลบางกระสั้นอำเภอบางปะอินจังหวัดอยุธยาเก็บเงินที่เจ้าของบ้านที่เผลอนำมาทิ้งขยะและนำส่งคืนเจ้าของมูลค่ารวม หนึ่งแสน บาทอย่างไรก็ตามนะครับหลังเรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับชาวเน็ตต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นและก็ชื่นชมนะครับในความซื่อสัตย์สุจริตของพนักงานเก็บขยะที่มีการตรวจสอบของทุกครั้งและยังนำเงินส่งคืนกับเจ้าของอีกด้วยโอ้โหขอชื่นชมเลยครับ ไรเดอร์มีเหวอเจอลูกค้าเรียกรถให้ส่งศพจากผู้ใช้ Facebook ได้ออกมาเล่าเรื่องราวผ่านกลุ่ม Grab Car Driver Club Thailand โดยระบุข้อความนะครับว่าวันๆงานไม่มามาแต่เรื่องพร้อมเผยถึงเรื่องราวสุดหลอนที่ลูกค้านะครับเรียกรถเพื่อให้ไปส่งศพที่สนามบินแต่ลูกค้านะครับดันไม่ไปด้วยโดยเนื้อหานะครับสรุปได้ว่าลูกค้าต้องการจ้างให้เอาศพไปที่สนามบิน มีคนรอรับแต่ลูกค้าจะช่วยยกศพขึ้นรถเท่านั้นไม่ได้ไปด้วยเนื่องจากมีธุระต้องไปทำต่อทั้งนี้นะครับยังบอกอีกว่าได้เรียกรถหลายคันแล้วแต่ไม่มีคนไปด้านเจ้าของโพสต์ดังกล่าวนะครับเลยต้องเอ่ยปฏิเสธงานไปแต่หากลูกค้านั่งไปด้วยจะไม่คิดเพิ่มแต่ไปคนเดียวไม่ไปจริงๆซึ่งทางลูกค้านะครับก็ยังสอบถามต่ออีกนะครับว่ามีเหตุอะไรเหรอครับ ทำไมถึงไปไม่ได้ จนไรเดอร์นะครับต้องบอกเหตุผลนะครับว่าผมไม่ใช่คนใจแข็งอะไรขนาดนั้นครับอย่างไรก็ตามหลังเรื่องราวดังกล่าวนะครับได้ถูกแชร์ออกไปนะครับชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นอย่างมากนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับต่างก็นึกถึงภาพยนตร์ชื่อดังที่มีการให้ไปส่งศพจนเกิดเรื่องหลอนขึ้นมา ปิดแทบไม่ทันคลิปสยิวโผล่กลางห้องประชุมจากเพจ Facebook World Forum ข่าวสารต่างประเทศที่ได้แชร์เรื่องราวสุดปั่นนะครับจากประเทศจีนโดยได้ระบุข้อความนะครับไว้ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาในระหว่างการบรรยายหัวข้อต่อต้านการฉ้อโกงที่มหาวิทยาลัยหูเป่ยแยงซีในประเทศจีนได้เกิดเหตุผิดพลาดทางเทคนิคขึ้นนะครับเมื่อคลิปที่มีชายหญิงคู่หนึ่งนะครับกำลังอาจจะปะเฮกันอยู่นะครับได้ถูกเปิดเผยขึ้นมาเมื่อการบรรยายนะครับได้เริ่มไปไม่นานนักด้านนักศึกษาจำนวนมากนะครับต่างก็ตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับ โดยทางผู้บรรยายได้รีบปิดสไลด์และก็อธิบายภายหลังนะครับว่าเกิดจากความผิดพลาดของคอมพิวเตอร์ทั้งนี้นะครับทางมหาวิทยาลัยกำลังสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และหลังจากเรื่องราวดังกล่าวนะครับได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับด้านชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาแซวกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว นักวิทยาศาสตร์บราซิลพัฒนาวัคซีนตัวใหม่รักษาการเสพติดโคเคน สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานจากเมืองเบลูออลีซอนซีที่ประเทศบราซิลเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาวัคซีนทดสอบที่เรียกว่า คาลิโคคาซึ่งแสดงผลลัพธ์ที่ดีในการทดลองกับสัตว์สามารถกระตุ้นการตอบสนองของภูมิคุ้มกันที่ขัดขวางโคเคนและสารเสพติดที่เกี่ยวข้องไม่ให้เข้าไปถึงสมองได้โดยบรรดานักวิจัยหวังว่าวัคซีนตัวนี้จะช่วยทำให้ผู้ใช้หลุดออกจากวงจรการเสพยาได้ ด้านทีมงานที่พัฒนาวัคซีนได้กล่าวว่าหากการรักษาข้างต้นได้รับการอนุมัติตามกฎระเบียบมันจะถือว่าเป็นการบำบัดรักษาการเสพติดโคเคนโดยใช้วัคซีนเป็นครั้งแรกยิ่งไปกว่านั้นการผลิตวัคซีนชนิดนี้ยังมีต้นทุนต่ำซึ่งวัคซีนตัวนี้อาจเปลี่ยนแปลงการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดได้ สวมเสื้อที่มีข้อความสุขสันต์การหย่าร้างไปงานแต่งเพื่อน จากเว็บไซต์ South China Morning Post นะครับที่ได้โพสต์เรื่องราวของชาวจีนรายหนึ่งนะครับจากมณฑลฟูเจียนที่สวมเสื้อยืดสกรีนข้อความสุขสันต์การหย่าร้างไปปรากฏตัวนะครับในงานแต่งงานของเพื่อนเพื่อหวังจะเอาคืนที่เพื่อนนะครับไม่ยอมคืนสุนัขนำโชคมาให้โดยเรื่องนี้นะครับได้เริ่มจากที่เขาขายสุนัขของเขานะครับไปให้เพื่อนเมื่อประมาณสิบแปดเดือนก่อนแต่จู่ๆนะครับเขาก็เปลี่ยนใจอยากได้สุนัขคืนเพราะหลังจากขายสุนัขไปนะครับธุรกิจของเขาก็ซบเซาลง และพอไปถามหมอดูนะครับหมอดูกลับบอกว่าเป็นเพราะสุนัขเลยทำให้โชคร้ายพร้อมแนะนำให้ไปเอาสุนัขคืน อย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าเขาจะทำอย่างไร เพื่อนของเขานะครับก็ไม่ยอมคืนสุนัขให้ ก่อนวันแต่งงานของเพื่อนเขานะครับจึงส่งคำขู่ไปนะครับว่าจะไปป่วนงานแต่ง แต่ว่าเจ้าบ่าวนะครับก็ยังคงเพิกเฉยด้วยความคับแค้นใจนะครับสุดท้ายนายเฉินนะครับก็ลงมือตามคำขู่ แต่ท้ายในที่สุดเหตุการณ์นี้นะครับก็กลับมาสงบสุขเมื่อเจ้าบ่าวนะครับโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจโอ้โหจบเลยและนำตัวเขาออกไปจากงานเรียบร้อยครับโอ้โห
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพธขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand